ทาริสโมเทอริสโม
แต่คันนี้เบรกดีกว่า แต่คันนี้การควบคุมดีกว่า
ลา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  มาดิสัตว์ เฮ้ย
ในดาบคุณคุณผม
ใครรถเหมือนกูเลยวะ
เฮ้ยเวลาเริ่มมันกลัว
เอ้าทำไมรถกูออกตัวช้าจังวะไอ้เหี้ย แค่ออกตัวก็แพ้แล้ว แต่ครั้งนี้กูจะไม่ยอมกูจะเป็นที่หนึ่งเว้ย
ด่านเดิมปะนี่
ไม่ เฮ้ยเละไอ้เละไอ้เละไอ้สันดาน
แล้วมึงทำไมครับ
ไอ้สารเลว
<laughs> พี่โอ๊คไล่ต่อไป
เฮ้ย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 
เล่นใส่ๆแล้วมันชนะไม่ได้งั้นกูต้องเล่นมืดๆแล้วล่ะ
มึงอย่าลืมล้างรถนะเล่นสกปรกอ่ะ
<laughs>
อย่าพลาดแล้วกัน กูเห็นในแมปทะเลมึงทำอะไรอยู่
เฮ้ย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 
เฮ้ย
กูจะกูจะไม่ยอมแซงอะกูจะเบียดจนล่มอ่ะ
ปัด
ว่าแต่ทำไมรถกูช้าจังวะ อะไรอะไร
ไม่เห็นเหมือนดอมเลยวะ
จังหวะนี้แหละ
ทำไมครับมันทำไมครับ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงใจเย็น
มึงอย่าพลาดกันนะ จะย่ำยียียีเลย
ๆไอ้เชี่ย
มึงพลาดแล้วใช่ไหมดีเดย์มึงพลาดแล้วกูจะย่ำยีมึง
ไอ้เชี่ยกูพลาด อ้าวตามตูดไม่ทันหรอกครับได้แค่ตามตูดกูมึงอะ
งั้นเหรองั้นตามตามเหรอไปตามได้อะ เดี๋ยวตามให้ดูจะนำให้ดู
พี่โอ๊คไปไหนหรอวะ
ดับเบียดให้มึงล่มให้ดู
มาเลยครับไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ นะพี่โอ๊คจะรีบไปไหนหรอ ถ้ามันจะยิงได้เนาะ
ไม่ยิงกูจะยิงคนแรกเลย
เฮ้ย กูยิงพี่โอ๊คคนแรกอะทำไมอะ
กูทำอะไรให้วะ
<laughs> ได้ที่หนึ่งบ่อยไง
เล่
เอ้ยกูรู้อยู่แล้วมึงแต่อุ้ยไอ้เหี้ยรถกู
มึงพลาดแล้วเลยกูไปแล้วไป
ไอ้เหี้ยกูตกน้ำโอ้
รีบมามานะครับน้อง
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง
เหี้ยมันลัดไปทางนี้ได้บ่วะ
ไอ้เหี้ยละ
ลัดลงซ้ายตรงเนี้ย
มึงเต้าพอยต์ก่อน
ๆลงซ้ายก็ลงน้ำ
<laughs> เหี้ยเล่นแบบมืดไม่ดีแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมรถกูคว่ำบ่อยจังวะ
พี่โอ๊ค พี่โอ๊คเก่งจริงเปล่าเก่งจริงต้องจอดรอ
ไม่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 เก่ง
<laughs>
โอ้โห กูบอกเลยต้องมุมมุมนี้สัตว์
เนี่ยถ้าเกิดมึงไม่มาเบียดกูก็มีคนคอขาดขาพี่โอ๊คแล้วเนี่ย
โอ้มึงอะรีบไปเหี้ย
<laughs> มึงอะรีบ
มาชิงที่สอง
มึงอะรีบชน
มึงจอดชิงที่สองกูมา
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยจอดรอเว้ย
มันไส้ขอชนทีนึง
เอาเลยเลย้
โอ
ไป
ย เก็บหัว อ๋อ รถกูก็จะขับคว่ำอย่างเดียวเลยเหี้ย
มันลงทางทางทางขวาได้นะทางลัด
ดิฟโชว์
<laughs>
นี่
เจ็ดที่
โอ้ยเหี้ย โอ้กูได้ตังค์สองพันเหี้ยที่โหลอีกแล้วกู
ด่าน ด่านนี้ได้แค่กี่พันเนี่ย พี่โอ๊คได้เท่าไหร่
ห้าพันเจ็ด
จากเฝ้าคิว
ไม่ตากูเป็นไรวะเนี่ย
สกแกพวงมาลัยพี่
เสาสีใช่
มีอะไรให้ขับบ้าง
นี่มึงเจอรถมอเตอร์แบกกูในไอ้สัตว์
โวเทคเหรอ มันมีโวเทคกับดีไฟเลอร์
โปรเทคเลยไหมวะ
ดีไฟเลอร์แล้วกัน
แล้วก็เอาโปรเทค
กูเทคกูเทคกูเทค
อืม
อ่ะ ไอ้ฝนตกด้วยมืดด้วยนี่แหละด่านมืดๆอย่างนี้แหละกูบอกเลย
ทางมืด ว้าวไปแล้ว
อืม เฮ้ย
แล้วทำไมกูไม่มีหมวกวะ
มึงไม่เลือกมาไงพี่โอ๊คอยากเล่นสกปรก
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรไอ้นี่เลยเฮ้ยไอ้เหี้ยไปเลย
ใช่ละ เรื่องความนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเป็นอะไรครับแล้วเป็นอะไรล่ะครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ดีเลยมันไล่
เหี้ย
ไปละไป
รอหน่อยรอหน่อย
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไม่รู้
แมงกาฟันทุกคน
เฮียดี เฮ้ยพี่โอ๊คอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรล่ะไอ้เหี้ยไอ้
แล้วทำไมล่ะครับแล้วทำไมแล้ว
โคตรเหี้ยเลย โอ้
ไอ้จู้
อะไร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 
นี่อ่ะจะจะหลอกกูเหรอจะหลอกกู
เหี้ย
นี่จะสปีดแล้วกันวิธีหนึ่งแล้วอ่ะอืม
ไปละไป
เชียนี่ไอ้สัตว์ทำไมรถมึงแรงอย่างวะ
เขาเรียกว่าชิคดูตรูด
เปิดไฟหลอกไอ้สัตว์ ลดความสุดอะ
เอาดิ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 
อะไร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  <laughs> เนี่ย เชียร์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 โอ้ย
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เชียร์เกือบมึง
เนี่ยเอาของกูแบบหลังท้ายยาวๆเลย
เกือบ
<laughs> วู้
เลย
แม่ง
ฮู้กล้องรอก่อนไอ้สัตว์
ไม่รอไม่รอไม่รออะไรทั้งนั้น
เอาเอาคันหน้าไปด้วยเอาคันหน้าไปกับกูด้วย
ไม่รออะไรทั้งนั้น
ทำไมรถกูไปช้าจังวะ
เหงื่อเต็มมือตอนนี้บอกเลย เฮ้ยเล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 ย
นี่ไงซาบิ
อุ้ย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 มีตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ด้วยตรงติดกับได้เลยทุกคน
โอ้ไอ้เชี่ยทำไมรถช้าวะ
มึงโดน slow ไงตรงนั้นมันมีมันมีปุ่ม slow อยู่กูกูเลี้ยวหลบทัน
จะหลบไงวะ
มันหลบมันหลบข้างๆได้
อ๋อโอเค อุ้ย ใครตามกูวะข้างหลังวะ
ชิบ อุ้ยอุ้ย ใครจะโดนตัวนี้หรือเปล่านะ เชียร์ละพลาดเชียร์ชิบหายละไม่เป็นไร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 
อ๋ออ๋อคุณนจะจะหอบไม่ถึงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบ้านะ อะไรอะไร
เฮ้ย
อะไรจะทำเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ย
มาริโก้วู้
เหี้ย
จะทำอะไรหรอจะทำอะไรหรอ
อุ้ยพากัน
เหี้ย
พากันตามมันตั้งแปดวิเลยเหรอ
รถมึงหนักวะ
ช้าจังเลยข้างหลังอะตามมันตั้งแปดวิอะ
เชนิงเล่นลิ้นนะ
แสงทางโค้ง
อุ้ยทำไมทำไมรถแรงกว่ากูวะ
มึงมึงไม่ได้ดูหลอดหลอดไอ้หลอด performance รถเหรอ
ไม่กูเลือกเอาเลยอะ
มึงเลือกตามรูปร่างรูปร่าง
กูเลือกรถ
คันไหนเท่เอาคันนั้นสินะ
ไม่กูเลือกรถ เลือกรถที่มันแข็งแกร่งและเท่ๆไอ้สัสแค่นั้นแหละ
มันต้องดู
แข็งแกร่งจริงแหละเฮียแม่งกูเบียดไม่สู้อะ
สมรภูมิไม่ต้องการความแรงครับ ใกล้ถึงแล้วไปซะ
เฮ้ย
อุ้ย เชียเบียดไม่ออกว่ะ ว่านะ ไปซะ
เฮีย
ไอ้
นี่รอขี่ขี่รอชิวๆอ่ะ
ตามไปนะจ๊ะ
ขี่รอชิวๆเลยอ่ะโทษที
รถ รถมันแรงนะไม่ใช่ speed แรง แม่งผลักกูแรงเหลือเกิน
รถมันมัปเปิ้ลเหรอ
อ่าแซงอีกแล้วเหรออยากตุยปะล่ะ
ยกล้อไปเลยยกยกล้อไปเลย
อยากตุยปะล่ะ
เฮียเอ้ย
อยากตุยปะล่ะอยากตุยปะล่ะ อุ้ยกูเอ้ยกูเลยเชี่ย เชี่ยกูพลาด
ไอ้ชา
เฮ้ย ชิบหายเลยทุกคน
เอาแล้ว
ตอนนี้ใครนำ
ยื้อพลาดว่ะ
ตอนนี้ใครนำ
กูเอง
โยยแล้ว
มึงไปทะเลาะกันข้างหลังไหม
<laughs> ไม่มีทาง
มึงรอกูก่อนนี่รถถังกำลังไป
ไม่น่ายกล้อเลยเมื่อกี้ ติดเล่นไง ไม่เป็นไรเรามีทริค
เห็นแวบๆเห็นแวบๆใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะกูใกล้แล้วนะ
หัวใกล้พี่โอ๊คแล้วนะ
<laughs> แค่มึงสกัดพี่โอ๊คเว้ย แค่เราร่วมมือกันเว้ย พี่โอ๊คแกได้ที่หนึ่งไปละ
เฮียอะไร
พี่พี่ไม่ไม่ไม่เราซับตั้งนิดแต่เมื่อกี้ พี่โอ๊คสวัสดี
เออไม่ต้องยุ่งไม่ต้องมายุ่ง
พี่โอ๊คขอเรียนหน่อยขอขอเรียนล้อหลังหน่อย
เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อยู่ดีก็
ไปเลยจิ้ว
เฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง
กล้องโดนกูแน่ไอ้สัตว์
อยู่ดีก็
ขอบคุณมากกล้อง ที่เราร่วมมือกันเว้ย ต่อไปมึงเองมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนวะเชี่ยทำไมรถมึงเร็วจังวะ
กูไปไกล ว่ากูไม่พลาดไง
เฮ้ย ทำไมรถกูอืดจังวะ อุ้ยไอ้เชี่ยกูโดนสโลว์อีกแล้ว
อ๋อ
ไม่เคยจำไม่เคยจำ เหมือนเมื่อกี้รถเหมือนเมื่อกี้เหมือนรถกูโดนผีสิงอะ
เพราะว่ากล้องกด เอฟหนึ่ง
รถบักบัก
แล้วก็โหลดโปรแกรมโกงมาไงพี่แล้วพี่ก็ไปเลย เราเล่นไม่มีหรอก
อ่าจะทันแล้วนะจะทันแล้วนะ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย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  ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
โอ้ทำไมมันพลาดอันนี้ตลอดเลยวะอุ้ยเกือบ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 ตาย
วู้
เราเห็นไฟไฟหน้าสองดวงนั่นไหม ชิบ
เหี้ยไม่ทันว่ะ
ตามอยู่เจ็ดวิกับแปดวิ
ต้องชนพี่โอ๊คให้ได้ไว้อีกนิดเดียว
แขนอะไรกูวะ
<laughs>
โยกตามอยู่เก้าอยู่แปดวิเรตามอยู่เก้าวิโอเค อุ้ยได้ที่หนึ่งแล้วว่ะทุกคน
เฮ้ยแน่จริงถอยหลังเข้า
เชี่ยไม่ทันแน่เลยว่ะวู้อีกนิดเดียวไอ้เชี่ย
เหี้ยรถกูโดนผีสิงจังหวะนั้นอ่ะ
ไม่จริงๆอะก็กด เอฟ หนึ่ง แล้วเราก็กล้องกับก็กดตัวเลขตามพี่กล้องกดเลขสี่มันไปซ้าย มันไม่มีหรอก <laughs> พี่เชื่อกล้องอะไรจริง